และตอนนี้นะคะเราสองคนก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับสวนโสมของเรานะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะเป็นต้นกำเนิดชั้นดีนะคะ ของโสมทองคำของเซวานั่นเองค่ะ
จนผ่านกระบวนการที่พิถีพิถันนะคะ จนได้ Golden Sewa Ginseng Cream ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ จะบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นการปลูกโสมที่ใช้เวลานานถึง 6 ปีเลย เป็นสวนที่ยิ่งใหญ่มาก
ใช่
แล้วก็เป็นสวนแบบปิดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสองคนเลยต้องบินมาถึงเกาหลีเพื่อมาที่สวนของเขาให้ทุกคนได้เห็นกันค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ ว่าวิธีการปลูกที่พิถีพิถันที่สุดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ไปเลยค่ะ
ซึ่งสวนโสมของเราเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเขาจะเลือกทำเลที่ปลูกบนภูเขาเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเดินทางมาเนี่ยก็อาจจะลำบากนิดนึง แต่ว่าเราก็เห็นแล้วว่าที่นี่นะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆจริง
ใช่เห็นไหมตรงนู้นเนี่ยคือโสมนะคะโสมคืออันที่ดำๆเนี่ยคือโสมหมดเลย
ๆค่ะ หมด
ข้างๆก็โสม ตรงนู้นก็โสมอีก
คือเรียกได้ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีแต่ที่ที่ปลูกโสมเท่านั้น เราก็เลือกแต่ที่ดีจริง ๆนะคะ
เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะว่าจะอลังการขนาดไหน ไปกันเลยค่ะ
ฉันตื่นเต้นมาก <laughs> อุ๊ย เห็นสีทองแล้ว
เฮ้ย
ไม่ใช่เราเล่น <laughs> ยัง
เข้ามาอยู่ในสวนโสมแล้ว
ใช่นะคะนี่
แล้วไม่คิดเลยนะว่ามันจะแบบหน้าตาเป็นแบบเนี้ย
คือโสม 6 ปีจริง ๆ และโสมทองคำของเราเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าเราตั้งใจทำมากๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยบุกมาให้ดูเลยตั้งแต่เนี่ยดอกโสมเมล็ดโสม
ใช่ ดอกมันวิธีการปลูกเป็นยังไงบ้าง
ปลูกขึ้นมายังไง อลังการมากจริงๆยังไม่ได้มีแค่นี้
นี่เห็นไหมคะ
อันนี้เรามาถ่ายให้ดู
สุดลูกหูลูกตาเลย
ใช่ กว่าจะได้ต้นขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็คือ
6 ปีอ่ะ
ใช่6 ปีมันนานมากนะ
คือนานมากอ่ะ
กว่าจะได้แบบเซวาออกมาเป็นเรื่องเป็นราว เพราะฉะนั้นมันคุ้มมากจริงๆค่ะมี
ใช่ จริง เอ้ยโอ้
โหแรงเยอะจังเลยอ่ะ
ย เฮ้ยเจ๋งมากอ่ะ
เฮ้ยเห็นว่าบอกแล้วว่ามันใหญ่ วันนี้เรามาขุดกันเองเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วหอมมากอะวุ้นมันแบบกลิ่นมันแบบดีอะ
มันสด 6 ปีไงเธอ มันก็เลย original จริง
มันเจ๋งมากอะ
เพราะปกติอะเราได้กลิ่นอย่างเงี้ยจากสารสกัดแล้วใช่ป่ะ แต่จริงๆกลิ่นมันไม่แพ้กันเลยนะ
ครีมที่เราทำมาก็คือกลิ่นแบบใกล้มากอะ
ก็คือตัดภาพไปออกมาเป็นกระปุกละคือมันมาจากนี้จริงๆ
อยาก
ก็เลยอยากให้ทุกคนได้เห็น original กินยังกินไม่ได้เพื่อน
<laughs>
เดี๋ยวต้องไปสกัดอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
เออ
สกัดหลายรอบจนออกมาเป็นโสมทองของเพื่อนไง
จริงเจ๋งมากอ่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่พวกเราตั้งใจนะคะ ให้เป็นเซวา Golden Ginseng Cream นะคะ เป็นครีมที่ปลอบประโลมผิวทำให้ผิวแข็งแรง ชุ่มชื่นแล้วก็กระจ่างใสด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะคะ เห็นเจนนี่หน้าเด็กแบบนี้นะคะ เป็นความลับที่เราปิดกันมาถึง 2 ปีเลยกว่าเราจะ
2ปีจริงๆนะ
พัฒนาสูตรนี้ออกมานะคะ เป็นครีมโสมทองคำนะคะเราก็เห็นความอลังการแล้วว่าโสมของเราปลูกนานถึง 6 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นสารสกัดเนี่ยเป็นคุณภาพที่ดีมากๆค่ะ
ค่ะ
แน่นอนนะคะว่าพวกเราสองคนเนี่ยตั้งใจทำมากๆ เลือกทั้งคุณภาพพิถีพิถันทั้งเรื่องของโรงงาน รวมไปถึงสวนโสมที่เป็นโสมปิดเป็นโสมออร์แกนิกจริง ๆ แบบนี้ค่ะ
เจนนี่ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองใช้ Golden Ginseng Cream จริงๆนะคะว่าทำไมเจนนี่ถึงหน้าดูเด็กลงแล้วก็ผิวชุ่มชื่น สามารถที่จะหน้าสดได้ตลอดเวลา เพราะโสมทองคำของเราค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนต้องมีติดมือนะคะเซวา Golden Ginseng Cream นะคะโปรเจกต์ที่พวกเราตื่นเต้นมากๆ ฝากไว้ด้วยนะคะ
เป็นน้องใหม่ของเซวาก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
บาย